คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันพุธที่เก้ากุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับกับเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องได้คอมเมนต์เข้ามาทางไลน์นะครับว่าอยากจะชมเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับในงวดประจำวันที่เก้ากุมภานะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับแอดมินก็จะจุดให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ชมไปพร้อมกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับ หลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชค เป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคาดานะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสัง มหามุนียสัง ปุริยสะยสังมหาปุริยสะยสัง จักกวัตติยสังมหาจักกวัตติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาธิปติยายนะสังเอเตนะยะเสนะ เอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติโหนตุไมหังสวาหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะ สาธุสาธุสาธุ ขอบุญบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันพุธที่เก้ากุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภกับเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านไปด้วยกันนะครับก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก็ขอบุญบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ก็ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่ออกในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภกับเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านก็สุดแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับก็รับชมดูนะครับเผื่อความเห็นตรงกันกับแอดมินนะครับเผื่อมีโชคกับแอดมินนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบนะแนวทางเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ขอขอให้มีความสุขนะครับมีความโชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือนะครับสำหรับวันนี้ขอพี่น้องโชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ